เกิดกระแสดังเร็วเกิน
ได้โทเป็นไปได้ ชายชื่อแสนสุรี
แต่ดาดาดาตันตัน
บ้าน
เช่ารังนี้
อยู่มานานแต่ดันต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 ันผุพังตามกาล
ใครสงสารฉันบ้าง
แต่ดันตันตัน แต่ดาแต่ดันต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 ัน
ทน ทุกข์
ดมผมใจ
ผมอยากได้
แต่ดันตันตัน
โรงงานอะไรนะ
แอนเพลงแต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 ง
ชิงไปไหนชิงอ่ะ
เชียงเชียง
แต่ดันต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 ัน
เนื้อเขา
เนื้อมีความหมาย เนื้อมีความหมายพูดถึง วิกฤตของอะไรเลยนะ
เป็นเรื่องทั้งหมดเลยเพลง
แล้วก็
โลดสันโดษโลดเต้นขัดของลำเค็ล มาเป็น
เออ
มาอีกมาอีก มือเปื้อนพวงมาลัยรถ
ยาว
มือเปื้อนพวงมาลัยรถด้วยพวงมาลัยรถไปเปื้อนได้ยังไง
ดูลูกบอลดูลูกบอล มอง
โอ้ย
ส่วนมาแม่จากไหนผมก็มอง เอา หัวใครโป๊ะ
นี่ลำไย
อ๋อคนนี้เจ้าของบทเพลงไอ้นี่ใช่ไหมครับ ผู้สาวขาล็อก ลำใหญ่
ข้าวโพดนี่แบบดีทุกฝักเลยครับ
เนื้อเนื้อแน่นมากเลยพี่นะ
มันมียามันต้องล้าง
เอาเหรอต้องล้างก่อนเหรอ
ใช่
เขาบอกใช่ไหม
ต้องฉีดน้ำก่อน
มันต้องล้างไม่ได้ตัวนี้ ขอแล้วพี่นู่นน่ะขอแล้วน่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบตันครับ อ่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน
เสียง
ติดคอ
เสียง เสียงไม่ออกแล้ว
เอ๊ะลองดูแตงกวาดิ
เขาเขาบอกต้องล้างก่อนพี่แตงกวามันมียาเดี๋ยวน้ำก่อน เขากันเอาไว้ป้องกันเอาไว้
อ้อยอ่ะพี่อ้อยได้ไหม
อ้อยได้อ้อยเขาอ้อยเขากินเองแต่ตอนนี้มันเหมือนเขาอยากกินผลไม้แปลกๆก่อน เขากินเหมือนเขากินข้าวทุกวันแล้วเขาก็เลย
ไม่หยิบอ้อยเลย
พี่ควานคะเขากินมันได้ใช่ไหมคะ
กินได้
แต่ว่าจะเข้าอ๋อเช็ดก่อน
เช็ดก่อนได้ไหม
อ๋อ
โอ้ เปลือกเปลือกปอกเปลือก
ปอกเปลือกก่อน
เองโอ้ดูดิ เปลือกมันมีแต่ดินกินเข้าไปได้ยังไงอ่ะเนอะ
เดี๋ยวจะน้อยใจตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่ให้เขาพูดเต็มที่บุฟเฟ่เลย
เฟ่
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเอ้ยร้อนอีกอะ พอร้อนปั๊บแม่ง
ที่ยาต้องปอก
เอาลูกอ่ะ
ก็เมื่อวานอ่ะใครบอกว่า
เนี่ย
กลาง เอ่อทวีไทยอ่ะ
อนุรักษ์ที่
นะ
ปลดปลูกช้างได้ได้สี่ปีแล้วครับ
อืม ปลด อุ้ย กระชากเลย
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณหน่อยลูกขอบคุณหน่อย
เอาเอามา
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตพี่ ไม่ถึงพี่พี่ ครับพี่
เอ้า
ช้างขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาแล้ว
เอ้า เอ้า
ขอบคุณ
เอ้า เอ้า
บินเอาแกไปเลี้ยง
มาหาโมจีหน่อยเร็ว
เข้าหลังนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
สามตัวสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้
กินเลยลูกกินเลยลูกกินเลย กินเลยกินเลย กินเลยกินเลยกินเลย
เอาเอาอาหารให้ฝั่งนี้กินหน่อย เอากล้วยเอากล้วยให้ฝั่งนี้กินหน่อย
ถึงไหมลูก ถึงไหม อ้าว นี่ เอานี่อ่ะ สวัสดีครับ ว้าย
เอาถุงออกมาก่อน
สบายดีนะครับ
เรียนไหมเอาทุเรียนเปล่า
ไม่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 
ถุงเอาถุงออกมาก่อนเร็ว ถุงออกมาก่อน เอาถุงก่อน ไม่เอาเอาถุงออก
เฮ้ย วันนี้ยังไม่ได้กินมาแก
ไม่ยอมด้วย
ไม่เอา
แน่ในกระเป๋านั้นล้วงเลย ล้วงกระเป๋านั้นน่ะ ไม่ยอดเลย แย่งแย่งแย่งเดี๋ยวที่ใจเย็นๆโอ้โห ไม่ออกคือเขาแยกไปไง จริงๆตั้งใจจะวางแล้วก็ให้เขาทีละลูกแต่ว่า
เฮ้ย
อันนี้ทำไมเขาเหยียบอ่ะไปดูนะพี่ยอด
โกโล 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 โกโล
ต้องให้พาพาต๊อกวิ่ง
นี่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 
โกโล อ๋อแล้วพูดภาษาไทยเขาจะไม่ลงก้มลงภาษาไทยเขาไม่รู้ ช้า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 
นึกว่าเสียงเบอร์ไซค์แล้วเนี่ย นึกว่าเสียงเบอร์ไซค์ เอาช้างนอน อ๋อย่อให้ลง ย่อให้ลง
ช้างร้อง
ใครติดเครื่อง
ช้างร้อง
ใครติดเครื่อง
ช้างร้อง
เสียงมอเตอร์ไซค์
อ้าวเราไปขี่กันพาแล้วตั้งกลวยตั้งกลวย
ครับ
อันนี้
รับของเลยค่ะ
เอาควันลงมา ไม่ไหวแล้ว
ใช่เหรอ
เทียบเลยเออมีแมสไหมเนี่ย มีแมสไหม
ธรรมดาเราซื้อมาน่ะล้านห้าล้านหกแต่ณวันนี้เราขอขายแค่ล้านเดียว
ช้างแม่สมบูรณ์นะ
สมบูรณ์ไหมคะเราว่าของ ว่าเราขายไปให้ทางมูลนิธิแม่เลี้ยงแสงเดือนเพราะว่าทางโน้นเขาได้เงินมา
เชียงใหม่ครับ
ค่ะทางเมืองนอกเยอะ แต่ที่อื่นตอนนี้ไม่มีใครซื้อค่ะ
ที่ไหนแม่ได้เป็น
ทาง
แม่แตงครับ
ใช่ไหมเชียงเขาเรียกเชียงใหม่อะค่ะ แต่แม่ก็บอกขายเขาเขาก็บอกว่ายังไม่ถึงคิวซื้อของแม่ วัน เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาไปซื้อของช้างเผือกคุณบินได้ยินข่าวไหมคะว่าช้างเผือกเขาก็อยู่ไม่ไหว